สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ระเบียงบ้านนั่นเองนะคะ นี่ระเบียงบ้าน วันนี้เรามี plan นะคะ จะไปเก็บลูกหม่อน ลูก Mulberry นะคะ แล้วก็ไปเก็บที่ไม่ไกลนะคะ ข้างหลังเรานี่เอง ข้างหลังเรานี่เป็นพื้นที่ส่วนกลางที่ทุกคนนะคะ แถวนี้ เป็นพื้นที่สาธารณะที่ใครก็เก็บได้นะ มีต้นส้มนี่ตรงนี้ แล้วก็ต้น อะไรอันนี้ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ชื่อ แต่ว่า มีลูกแล้วก็กินได้เหมือนกันนะคะ เปรี้ยวๆแล้วก็ ตรงนี้ค่ะ ต้นหม่อนที่เราจะไปเก็บนะคะ ต้นใหญ่มากแล้วก็ ไม่มีคนเก็บอ่ะ คนที่นี่เขาไม่นิยมเก็บเนาะ แล้วก็ตอนที่ฝนตกอ่ะ มันก็ร่วงลงมาเยอะมาก เป็นการใช้ทรัพยากร ให้คุ้มค่านะคะ เราก็จะไปเก็บมากินนะคะ ไหนๆจะไปแล้วนะคะ เราก็เอานี่ขยะไปทิ้งด้วยนะคะ เราแยกไว้แล้วนะคะ เราต้องเดินอ้อมไปอีกทางหนึ่งนะคะ ก็ผ่านถังขยะพอดีไปค่ะ นี่ถังขยะที่นี่นะคะ ก็จะ แบ่งเป็น3ถัง 3ประเภท อันแรกเป็นพวก แก้ว กลาส นี่ แล้วก็ อันที่2เป็น ปาเปลกะละเตา กะละเตาก็คือ กระดาษ การ์ด กล่องลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นกระดาษ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือ นี่เป็นพลาสติก กับโลหะนะคะ อีกถังหนึ่ง ตอนนี้มันเต็มแล้วนะคะ เราก็ วางไว้ข้างๆได้เลยนะคะ นี่ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ ยังมีส้มอยู่เลยนะคะ ตอนที่มีส้มเยอะๆก็คือเต็มต้นเลย แต่ว่าเราเก็บไม่ทันคุณลุงนะคะ คุณลุงเขา มีอุปกรณ์ แล้วตอนนี้ก็คือมันสูง ก็เลยไม่มีใครได้เก็บนะ นี่มีดอกไม้ด้วย คือที่นี่มีเหมือนผกากองใช่ไหมบ้านเราเรียกผกากองใช่ไหม เยอะเลยอ่ะ เป็นดอกไม้แบบเนี้ย หลายๆสี เยอะแยะมาก นี่ค่ะ ดูมันร่วงที่พื้นนะคะ ที่รถเต็มเลยนะคะ ดูบนต้นก็คือ เยอะ เยอะแยะมาก ให้ดูไม่รู้เห็นเปล่า นี่ เต็มเลย เต็มต้นเลยอะค่ะ นี่ค่ะ นี่เราเตรียมอุปกรณ์มาแล้วนะคะ เป็นกระป๋องพลาสติกของเรา เก็บกันเลยค่ะ
นี่ไง เต็มเลยเนี่ย อ่ะ โอ้
เยอะแยะมาก โอ้โห สุดยอด
มันไม่ค่อยโฟกัสเลย มันใกล้เกินไป
อันไหนให้ดู ดูดูดู มันไม่ใหญ่พอจะโชว์ได้
มา ว้าว
เยอะมาก คือจริงๆเราควรจะอยู่ตรงนั้นนะเพราะมันเยอะ เห็นไหม ไล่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 
ไหนดูกล่องสิ ว้าว นางเก็บ นางหาเก็บ Mulberry
Mulberry
โอ้ มันเยอะนะแต่ว่ามันอยู่สูง
มันไม่มีคนหรอกเก็บตรงนี้
ใช่ใช่
มันก็ไม่ได้สูงเกินเอื้อมนะ แต่สูงสูงก็คือเยอะมาก
ใช่
สูงสูงก็ให้
แต่จริงๆตรงเนี้ยคือเยอะสุดแล้วนะ
สูงสูงก็ให้เป็นอาหารนกไปแล้วกัน
เนี่ย
เราจะไม่แย่งกันแบบให้นกกินแล้วนะ
เราเก็บได้อยู่ เท่านี้
เราได้เท่านี้เราได้เท่านี้
โอ้โห
โอ้
เยอะแล้ว
เพิ่งเก็บได้แป๊บเดียวเองอะ
พอยัง
ยังเราจะเอาไปทำน้ำ
เห็นหัวโล้นๆเธอด้วย
หัวล้นๆคืออะไรอ่ะ อะไรคือหัวล้นๆหรอ มันร่วงเต็มเลยอ่ะดูที่พื้นดิ
เธอเหยียบขี้หมาหรือเปล่า
นี่นะคะ ร่วงเต็มพื้นไปหมดเลยนะคะ ให้ดู โอ้ ร่วงเต็มพื้นไปหมดเลย โฟกัสไหม เนี่ยบนต้นยังมีอีกเยอะมากเลยอ่ะดู นี่เต็มเลย สูงๆแล้วให้นกกินไปนะคะ เมื่อกี้มีคุณป้าคนหนึ่ง เขาเห็นเราเก็บอยู่ เขาก็มาเก็บกับเรานะ เก็บ เราก็กินแล้วก็เดินไปเลย ไม่ใช่คนแถวนี้ไม่เก็บนะ เขาก็เก็บเหมือนกันนะ นี่นะคะ นี่ ผลงานของวันนี้ก็คือเท่านี้ค่ะ นี่ ไปค่ะ กลับบ้านกันค่ะ นี่ ตอนนี้เราล้างเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินกันนะคะว่า มันจะหวานหรือเปล่า หวานมาก อันนี้ หวานจ้า ลูกมันไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่มันก็ใหญ่อยู่นะ ฟินนะคะ เดี๋ยวคราวหน้า จะพาไปเก็บอย่างอื่นอีก วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ